ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS ดีเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป tap coin นะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ยังไม่เคยสอนเพื่อนหามาก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ก็ดูคลิปให้จบนะครับตัวนี้จะมาสอนวิธีนะครับที่จะได้เงินไวๆนะทุกคนจากแอป tap coin ตรงนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับที่เห็นเงินตัวนี้ไหมตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่ง บาทนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองไปดูได้นะทุกคนเผื่อเพื่อนๆเอาไปปรับใช้นะครับสำหรับคลิปของผมนะตัวนี้สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนก็สามารถทำได้เช่นกันนะแต่ทำได้น้อยนะทุกคนสำหรับคนที่มีเพื่อนก็ทำได้ เยอะเหมือนกันนะทุกคนตัวนี้นะก็ยังไม่เคยทำคลิปมาก่อนเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเพื่อนละกันนะครับในการหาคะแนนให้ได้เยอะๆนะทุกคนตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะทุกคนใต้ล่างคลิปนะครับนี่เห็นไหมใต้ล่างคลิปนะครับก็ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดมานะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนทำการกดที่โปรไฟล์นะทุกคนนี่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับก็กดตัวที่สองนะทุกคนตัวที่สองตรงนี้นะครับจะมีที่ใส่รหัสอยู่นะทุกคนตัวนี้นะครับจะเป็นที่ใส่รหัสนะครับก็ให้เพื่อนทำการใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนเพื่อรับเงินเพิ่มนะครับ สาม อาร์ สาม จี แอล เอส อาร์ นะครับก็ให้เพื่อนทำการกด Got it ตรงนี้นะครับ Go it ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำการใส่ไปนะ ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่กดใต้ล่างคลิปของผม หรือทำการดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับนะ เป็นเงินนะครับสูงสุด หก บาทนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สอง บาทนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับเกม tap coin ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะวิธีการหาคะแนนให้ได้เยอะๆนะ สำหรับคนที่อยากรับคะแนนในทุกคนตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนนะทำการกดที่แอปกันก่อนนะครับ วิธีการแรกนะครับนี่กดที่แอปนะถ้าไม่ได้นะทุกคนถ้าไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนทำการกดที่วงล้อแห่งโชคนะ ตัวนี้นะครับวงล้อแห่งโชคนะครับ ก็ช่วยเพื่อนทำการหาคะแนนได้นิดหน่อยนะทุกคนแต่ไม่เยอะนะทุกคนแต่ไม่เยอะนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆจะได้รับคะแนนแบบนี้นะครับ แต่ไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนให้เพื่อนทำการได้เยอะๆกันนะครับ โดยกดตัวที่ตรงกลางนะทุกคนกดตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะทุกคนเห็นไหมชวนเพื่อนรับเงินรางวัลนะครับ ตัวนี้สูงสุดถึง ห้าสิบเอ็ด บาทนะ ต่อเพื่อน หนึ่ง คนนะ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ดูวิธี วิธีของผมก็ได้นะ เห็นไหมตัวนี้นะครับ ก็เอาไปปั๊มกันได้นะครับสำหรับคนที่ อยากเอาวิธีของผมไปใช้นะครับ ไม่โดนแบนนะทุกคนไม่โดนแบนแน่นอนนะ ตัวนี้นะครับหนึ่งคนนะครับจะได้ ห้าสิบเอ็ด บาทนะ เห็นไหมตรงนี้นะครับ ก็ วิธีการนะครับ ก็ให้เพื่อนทำการกดเชิญเพื่อนตรงนี้นะทุกคนเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็ไปคัดลอกนะทุกคนเอาไปส่งให้เพื่อนของคุณนะครับ หรือเอาไปเปลี่ยน ไอ ดี นะทุกคนเอาไปเปลี่ยน ไอ ดี นะทุกคนในมือถือของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ผมเคยเปลี่ยนมาแล้วนะทุกคน ตัวนี้นะครับผมเคยเปลี่ยนมาแล้วนะ ก็สามารถทำได้นะทุกคนลองเอาไปใส่รหัสเชิญเพื่อนนะทุกคนเอาไปใส่รหัสเชิญเพื่อนลองดูนะทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะทุกคนลองเอาไปปั๊มเห็นไหมถ้าเพื่อนเอาไปปั๊มนะครับเพื่อนๆจะได้รับ ศูนย์จุดสามห้า บาทนะหลังจากนั้นนะครับถ้า ไอ ดี ของเพื่อนนะครับที่ทำการปั๊มนะทุกคนอีกไอนี่อีก ไอ ดี หนึ่งของเพื่อนนะครับถอนครั้งแรกนะครับเพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอีกสามบาทนะเห็นไหมตรงนี้นะครับถ้าถอนครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆจะได้รับ เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทเห็นไหมนี่นะครับตามนี้เลยการถอนครั้งที่สามนะครับเพื่อนๆจะได้รับยี่สิบสองบาทเห็นไหมโอ้โหได้โคตรเยอะเลยนะตัวนี้นะครับก็เอาไปลองปรับใช้กันดูได้นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปสมัคร ไอ ดี เพิ่มเติมนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองไปปั๊มดูได้นะครับสมัครได้ทั้ง Facebook นะทุกคนแล้วก็ Google นะครับก็ลองเอาไปทำดูได้นะสำหรับคนที่อยากเอาไปถอนและกันนะ โอเคนะครับตัวต่อมานะครับสำหรับคนที่ อยากรับเงินเพิ่มนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเขาจะเขียนบอกว่ารางวัลของนะทุกคน เค โอ ซี นะครับ เค โอ ซี คืออะไรนะครับก็จะเป็นรางวัลการเชิญเพื่อนครบสิบคนนะครับเพื่อนๆจะสามารถคล้ายๆเปิด วี พี ได้แหละทุกคนนี่เห็นไหมถ้ากดเข้าร่วมตรงนี้นะเห็นไหมเพื่อนๆจะสามารถเข้าร่วมได้นะครับจะเป็นรูปคิงตรงนี้เห็นไหมรูปคิงตรงรูปโปรไฟล์ของเพื่อนเห็นไหมรูปมงกุฎตรงนี้นะครับก็จะขึ้นของเพื่อนๆนะเห็นไหมถ้าเพื่อนๆทำการชวนครบสิบคนหรือปั๊มครบสิบคนก็ลองไปทำดูได้นะนี่เห็นไหมถ้าลงทะเบียนนะครับครั้งแรกนะทุกคนของ ไอ ดี ที่เพื่อนๆทำการเชิญนะครับหรือทำการใส่รหัสนะครับเพื่อนๆจะได้รับ ศูนย์จุดห้า บาทนะทุกคน ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองนะครับตัวที่สองจะได้เยอะหน่อยนะจะได้คูณสองเลยแหละทุกคนจะได้หกบาทนะเห็นไหมตัวนี้นะครับจะได้หกบาทตัวที่สามนะครับเมื่อถอนครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆจะได้รับ สิบห้า บาททุกคนได้สิบห้าบาทโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะทุกคนตัวนี้นะครับการถอนครั้งที่สามนะครับเพื่อนๆจะได้รับสามสิบ บาทนะทุกคนจะได้เยอะนะทุกคนจะได้เยอะนะครับท่านเพื่อนเชิญเชิญนะทุกคนเชิญครบสิบคนนะครับหรือเอาไปปั๊ม ออกจากบัญชีนี้นะครับแล้วก็ไปสมัคร ไอ ดี อื่นนะครับก็สามารถทำได้เลยทุกคนสำหรับคนที่อยากลองเอาไปทำดูนะตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับทำภารกิจพวกนี้นะทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะครับทำภารกิจพวกนี้นะครับ ครบนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่สามารถแลกได้ทุกคนเห็นไหมถ้าเพื่อนถอนครั้งแรกอะทุกคนเห็นไหมจะใช้แค่ แปดพัน คอยเองทุกคนใช้ แปดพัน คอยคอยเองนะครับไม่เยอะนะทุกคนใช้ไม่เยอะนะเห็นไหมตัวนี้นะครับจะใช้ไม่เยอะนะแต่สามารถถอนได้ครั้งเดียวนะครับตัวนี้นะสำหรับคนที่มีอะไรสอบถามก็เมนมาใต้ล่างคลิปได้เลยนะถอนครั้งที่สองนะครับจะถอนอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะทุกคนถอนครั้งที่สามนะครับจะถอนอยู่ที่ สองแสนเหรียญนะทุกคนเห็นไหมจะใช้ ซิมก็สามารถถอนได้นะถ้าใครอยากถอนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับจะใช้หนึ่งหกแปดนะทุกคน เอ ไอ เอส ดี แท็ก เอ็ม วาย Penguin นะตัวนี้นะครับจะใช้ในการถอนเข้า ที โอ ที นะ True Move S นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากลองเอาไปถอนลองดูสำหรับเกม Tap Coin นะครับก็ลองไปทำดูได้นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปเชิญเพื่อนนะก็ลองไปดูได้นะทุกคนลองไปดูได้อ่านรายละเอียดลองดูนะทุกคนอ่านรายละเอียดลองดูให้ดีนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปปั๊มเพิ่มนะตรงนี้นะครับก็พูดตรงๆไปเลยนะครับผมจะไม่อ้อมค้อมอะไรนะตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ อยากเอาไปหมุนนะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเป็นรางวัลนะทุกคนตัวนี้เป็นรางวัลนะครับสำหรับคนที่ อยากสุ่มก็จะไม่ได้เยอะนะทุกคนจะพูดตรงๆไปเลยจะไม่ได้เยอะนะครับส่วนมากนะทุกคนพูดง่ายๆก็ไปเกมชวนเพื่อนนั่นแหละทุกคนเชิญเพื่อนนั่นแหละทุกคนนี่เห็นไหมพวกนี้นะครับก็จะได้ไม่เยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่เชิญเพื่อนนะครับก็จะหาเงินยากหน่อยนะทุกคนหาเงินยากหน่อยแต่ก็สามารถถอนเข้า wallet ได้นะทุกคนตัวนี้ถอนเข้า wallet ได้นะสำหรับคนที่อยากเอาไปหาเงินนะทุกคนอยากเอาไปหาเงินอยากเอาไปถอนเงินนะครับก็ลองไปทำดูได้ละกันนะตรงนี้นะครับก็เอาวิธีการชวนเพื่อนตรงนี้นะครับหรือเอาไปปั๊ม ไอ ดี เพิ่มนะทุกคนตรงนี้นะครับจะสมัครอีเมลเพิ่มก็ได้นะทุกคนหรือสมัคร Facebook เพิ่มก็ได้นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะทุกคนตัวนี้นะครับสูงสุดเลยนะทุกคนห้าสิบเอ็ดบาทต่อคนนะทุกคนห้าสิบเอ็ดบาทต่อคนนะครับย้ำเลยทุกคนห้าสิบเอ็ดบาทต่อคนเมื่อเพื่อนๆทำภารกิจครบนะทุกคนหรือทำสำเร็จนะทุกคนตัวนี้นะเห็นไหมตัวนี้ครับสามสิบบาทบวกสิบห้านะครับเป็นสี่สิบห้านะทุกคนบวกอีกหกเป็นห้าสิบเอ็ดนะทุกคนห้าสิบเอ็ดนะ แล้วก็เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับก็จะได้เยอะหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปเชิญเพื่อนลองดูนะก็ลองเอาไปเชิญเพื่อนได้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับเกม Tap Coin หรือใครที่ติดตามช่องผมนะครับก็ลองไปดูได้นะคนลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับตัวนี้ก็เป็นเกมหาเงินฟรีนะครับไม่มีระบบเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเกมเปิดมาใหม่เลยนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปลองเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะครับยังไม่แน่ใจว่า เล่นได้เฉพาะ Android หรือเปล่านะครับหรือเล่นได้ทั้ง iOS นะครับก็ลองเอาไปสุ่มดูได้แล้วกันนะครับลองเอาไปปั๊ม ไอ ดี เพิ่มนะ ตรงนี้นะครับจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับก็จะเป็นการปั๊มอย่างถูกวิธีนะฮะเห็นไหมตัวนี้นะครับรายวันก็สามารถรับได้เช่นกันเห็นไหมตัวนี้นะครับจะได้รับห้าร้อยคอยนะครับถ้าใครยังไม่รับนะเห็นไหมนะฮะทุกคนตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ